ถ้าคุณอยากได้ตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณอยากได้ตัวอย่าง เด็กโง่ แต่แบบไม่ได้โง่แบวนะคะ โง่จริงอะให้มาดูในคอมเมนต์เฮนะ มีทุกวัน นะคะ ส่วนมากก็มาจากประชากรที่เล่นเกม Free Fire ค่ะ แล้วก็แบบตั้งคำถามกับตัวเองทุกวันว่าทำไมนะทำไมคนอื่นต้องด่าเกม Free Fire นะ เฮ้ย แต่เหมือนลืมอะว่า สิ่งที่พวกมันทำอยู่ไงล่ะ ที่ทำให้คนอื่นเขาด่าเกมมึง ฮ่า คุณรู้ไหมคะ ว่าคนที่เขาเล่นเกมกันแต่ละเกมเนี่ย เขาไม่มีใครอยากมีปัญหากับ เกม Free Fire หรอกค่ะ เพราะหนึ่งเขาไม่ได้เล่น เขาไม่อิน เขาไม่ยุ่งด้วย แต่ ทำไมรู้ไหมคะพี่จะเล่านิทานให้ฟัง แต่มันมีประชากรที่เล่นเกม
ว่า
Free Fire เนี่ย ไปพูดโพธนา ไปขิงคนอื่นที่เขาเล่นเกมของเขาอยู่เฉยๆอะ ว่าเกมมึงอะก๊อปกู
ไปตายแล้ว
เกมกูน่ะมันดีกว่า
ว้าว
เกมกูมามัน the best ความจริงก็คือแทบจะไม่มีในนั้นเลย
อืม ที่ของเขาคือยอดนักสืบโคนัน
เกมอื่นที่เขาเล่นกันอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็เลยต้องหันมาบอกว่า
<laughs>
คุยอะไรวะ มึงพูดอะไรของมึง เรื่องจริงมันคือแบบนี้ อ่ะก็เล่าไป แล้วพอเล่าปุ๊บอีติ่ง FF พวกนั้น มีอาการ เฮ้ยทำไมมึงเหยียดเกมกูวะ อีกคนนึงก็ เฮ้ย มึงก่อนเปล่า กูแค่พูดความจริง เฮ้ยมึงอะเหยียดเกมกูไอ้คุยไอ้สัตว์หน้าหีพ่อมึงตายแม่งเหี้ยมึงแหละ
พี่ชื่ออะไรหรอครับพี่ผมมาใหม่ครับจาก
มารวยจริง
เฮ้ยมึงกูพูดความจริงเฉยๆก็ทำไมมึงต้องด่ากูอะ
มารวยมารวย
ๆมารวม
นี่คือนิทานสั้นๆก่อน
มาจากความจริงด้วย
จบค่ะ